หนูแหม่มสุริวิภา ถูกตราหน้า เป็นแม่ที่ดีไม่ได้ ไม่มีใครไม่รู้จักพิธีกรหญิงอารมณ์ดีเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงที่เธอมักจะมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ หนูแหม่มสุริวิภาเปิดใจเล่าครั้งหนึ่งเคยโดนตราหน้าถึงการเลี้ยงลูก หลังจากที่เธอและสามีก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้รับสมาชิกตัวน้อยน้องเอลลี่มาเป็นบุตรบุญธรรม โดยหนูแหม่มเผยหนูแหม่มเคยผิดหวังในเรื่องของการมีลูก ในวัยที่เราควรจะมีลูกเราก็เอาเวลาไปทำงานพอถึงวัยที่เราพร้อมจะมีลูกทุกอย่างมันก็สายเกินไป เป็นเรื่องที่หนูแหม่มรู้สึกเสียใจกับเวลาที่มันล่วงเลยไปมากๆ ปัจจุบันน้องเอลลี่อายุ3 ขวบกำลังน่ารักน่าชังมากๆ บอกเลยทำเอา daddy บ๊อบบี้เห่อลูกหนักมากซึ่งตั้งแต่ที่น้องได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจนหลายคนเปลี่ยนไปเป็น FC น้องแล้ว แต่กว่าจะมาถึงวันนี้เราต้องผ่านการดูถูกจากบางคนที่มองว่าคนอย่างเราจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้ดีได้ จริงๆหรอจะสามารถปกป้องและเป็นแม่ที่ดีได้จริงๆหรอนี่คือคำถามที่ติดในใจมาตลอด เธอมีวิธีรับมือกับเรื่องนี้ยังไงไปฟังพร้อมๆกันเลย จริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวพี่กับพี่บ๊อบบี้เองเราแต่งงานกันมารวมปีนี้ก็ 30 ปี ซึ่งเราสองคนพยายามมีลูกกันหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จพอมีน้องเอลลี่เข้ามามันเหมือนเขาเข้ามาทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งใน บทบาทใหม่คือพ่อและแม่เป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตลอด เรามีทุกอย่างครบหมดแล้ว พี่จึงอยากมอบความรักและการดูแลที่เรามีให้กับเขาได้เต็มที่อยากดูเขาเติบโตมา เป็นคนที่ดีอ่อนโยน เพราะตอนนี้ยอมรับเลยว่ารักเขามากๆ ส่วนสำหรับเรื่องการเลี้ยงลูกพี่คิดว่าแต่ละบ้านมีวิธีการเลี้ยงที่แตกต่างกันออกไป เพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันมีลักษณะเฉพาะของตนเอง คนรอบข้างก็จะมีให้คำแนะนำบ้าง บางคนก็มองว่าเราไม่น่าจะเลี้ยงเขาได้ เขาตัดสินเราแบบนี้เลยพี่เลยแค่คิดว่าเราเอาคำพวกนี้มาเปลี่ยนเป็นพลังบวกและดูแลเขาให้ดีที่สุดซึ่งตอนนี้พัฒนาการของน้องดีมากๆมาวันนี้หนูแหม่มรู้แล้วว่าเราอยากทำอะไรหรือเรามีฝันอะไรเราทำเลยค่ะ อย่ารอก่อนที่จะสาย